รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง เก้า McOT HD ร่วมกับ Get Star Digital และ Dance Group Thailand เสนอ Get Star Art Show
เรามาชมคลิปวิดีโอที่ได้รับรางวัลจากโครงการ ปันคลิป ปันสุข โดยมูลนิธิช่างเถิดกันค่ะ
มาถึงก้อนเนี่ยใกล้จะตกแล้ว
โอ้ สีเรนโบว์
มันเขาใส่สารมาเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย อันนั้นคือมังกรนี่นะ ว้าวว้าว
มีตามังกรด้วย
ว้าว
มังกรหรือไม่ก็ไดโนเสาร์อ่ะ
ใช่
แบบวัฏวัฏจักรเป็นวัฏจักร
Been for a while already, rolling now and starting to warm.
เนี่ยในในเนี้ยเป็นต้นกำเนิด ตู้เนี้ย
Without places to go, the rocks as soon as we faced it.
ตอนนี้เราอยู่ที่โคราชค่ะ ใครที่รักการท่องเที่ยวเป็นชีวิตแบบเราต้องไม่พลาดที่จะมางานนี้นะคะ Thailand Biennale โคราช สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเช็คอินกันเลย มาถึงโคราชก็ต้องไปกราบอนุสาวรีย์ย่าโมกันก่อนนะคะ ในบริเวณนี้มีผลงานศิลปะร่วมสมัยจัดแสดงอยู่ด้วยค่ะ
Skinship. The Wishes Boulevard.
จุดเช็คอินที่สอง คือหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าค่ะ ก่อนกลับขอแวะกราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า สามร้อย ปีที่วัดพยัพก่อนนะคะ ยังมีอีกหลายสถานที่รอให้คุณไปเช็คอิน อย่าลืมไปเที่ยวโคราชกันนะคะ
สนับสนุนโดย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show กับโยยุตกาจุลโลบลค่ะ วันนี้นะคะโยพาคุณผู้ชมมายังจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพื่อดูพิธีการมอบธงสัญลักษณ์ในการจัดงานมหกรรมศิลปะนานาชาติครั้งที่สาม Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจังหวัดเชียงรายจะรับต่อเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ ต่อจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยทั้งนี้ได้พณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบธงในครั้งนี้นะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามรับชมภายในรายการค่ะหลังจากที่เราได้ดูบรรยากาศของงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปฟังท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พูดถึงการจัดงานในครั้งนี้ และแนวนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมกันดีกว่าค่ะ
สำหรับการจัดงานมหกรรมร่วมสมัยนานาชาติไทยแลนด์เบียนนาเล่ซึ่งในปีนี้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปลายปีก็จะมีการจัดกิจกรรมที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งก็ในวันนี้จะเป็นพิธีส่งมอบธงสัญลักษณ์จากทางโคราชให้กับทางจังหวัดเชียงรายเป็นเจ้าภาพต่อไปนะคะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าทางจังหวัดเชียงรายมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ในปลายปีนี้ติดตามนะคะ งานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติไทยแลนด์เบียนนาเล่นะคะ เอาแค่ว่าผู้ที่เป็นเจ้าภาพหลักนะคะ ต้องบอกว่าท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ แล้วก็ลุกขึ้นมาพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ก็คืออาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ แล้วก็ขัวศิลป์ทั้งหมดในจังหวัดเชียงราย ก็จะลุกขึ้นมาจับมือกันในการทำงาน ส่วนผลงานเด่นอะไรที่เป็นไฮไลท์ คงจะต้องติดตามต่อไปนะคะ ว่ามีชิ้นใดบ้าง ต้องบอกว่าครั้งนี้รับรองว่าจะเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมของเราเองเนี่ยเราได้ขับเคลื่อนในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นมิติในเรื่องของศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ได้มีมอบนโยบายไปให้กับท่านผู้อำนวยการศิลปะและวัฒนธรรมร่วมสมัย ท่านโกวิท ผกามาศ แล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนภาร ตามนโยบายของทางรัฐบาล โดยใช้เอาศิลปกรรมมาเป็นตัวนำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจลงสู่ชุมชนเองในพื้นที่ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชน ให้ลุกขึ้นมาสร้างสรรค์งานศิลปะ รวมถึงการนำเอาศิลปะเป็นจุดรวมในการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ
ดังนั้นในปีนี้มิติที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นมิติในเรื่องของความสัมพันธ์ มิติในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ มิติในเรื่องของเศรษฐกิจ จะนำเอาศิลปะเหล่านี้มาเป็นตัวชู และก็คิดว่าปลายปีนี้แน่นอนค่ะ เป็นบรรยากาศที่ทั้งประเทศไทยเรามีความตื่นตัว และก็ต้อนรับในเรื่องของงานศิลปะที่จะเกิดขึ้นค่ะ เรากำลังร่วมมือกับภาคเอกชน ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพูดคุยกันนะคะ ประเทศไทยเราเองเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนงานศิลปกรรมนะคะ และขณะเดียวกันค่ะ เราจะมีเปิดให้พื้นที่ในการจัดจำหน่ายภาพนะคะ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้เข้ากับประเทศหลายๆประเทศเมื่อได้รับทราบข่าว แล้วก็มีความสนใจ แล้วก็มีการติดต่อเข้ามาเพื่อก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนศิลปะต่อไปในอนาคต ซึ่งเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเด็กและเยาวชนเราโดยเฉพาะคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาจะให้ความสนใจและก็กลับมาสร้างสรรค์งานอย่างของที่จังหวัดโคราชอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่สถานศึกษาหรือแม้กระทั่งเด็กนักเรียนและเยาวชนเนี่ยก็เข้ามาให้ความร่วมมือแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน สิ่งเหล่านี้เราคิดว่าจะก่อให้เกิดการขยายผลออกไปในอนาคต เราอาจจะได้ศิลปินในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมาก ก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ในปลายปีประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ ทางรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งได้มอบหมายให้สำนักงานศิลปะและวัฒนธรรมร่วมสมัยเป็นเจ้าภาพ ร่วมกับทางจังหวัดเชียงราย ในการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมร่วมสมัยนานาชาติ ก็จะเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เราจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ในเรื่องของงานศิลปะให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ และในขณะเดียวกัน เราก็จะช่วยกันสนับสนุนการจัดงานนะคะ เพื่อให้สร้างภาพลักษณ์ที่ดี และก่อให้วงการศิลปะได้รับการพัฒนาต่อยอดขึ้นไปอีกค่ะ
เดี๋ยวในช่วงหน้าเราไปฟังท่านโกวิท ผกามาศผู้อำนวยการศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย พูดถึงงานในครั้งนี้กันนะคะ แต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ Guest Star Art Show Guest Star Art Show ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show เดี๋ยวเราไปฟังท่านโกวิท ผกามาศผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม พูดถึงความรู้สึกกับการจัดงานในครั้งนี้ดีกว่าค่ะ
หลังจากที่เราได้จัดที่กระบี่ไปแล้ว ครั้งนี้เราก็ได้มาที่โคราชเพื่อที่จะเริ่มต้นเตรียมพร้อมที่เชียงราย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ไปที่เชียงรายมาแล้ว วันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ได้พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านภาสกรบุญยลักษณ์ แล้วก็ได้ไปหาท่านอาจารย์เฉลิมชัยโกศล ก็ได้พูดคุยกันถึงความสำคัญในหลาย ๆ ประเด็น ที่เราจะเตรียมความพร้อมในจังหวัดเชียงราย ซึ่งหลักๆก็จะเน้นในเรื่องของชิ้นงานที่เป็นถาวรวัตถุ ชิ้นงานศิลปะตามย่านต่างๆ ตามสถานที่ท่องเที่ยว ทั้ง สิบแปด อำเภอ แล้วก็เน้นในเรื่องของศิลปินท้องถิ่นที่มีส่วนร่วม ในเรื่องของโครงการต่อเนื่องนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางนโยบายของคณะกระทรวงวัฒนธรรม ท่านก็ให้สอบถามความพร้อมของแต่ละจังหวัด ตามเกณฑ์ของการเป็นเจ้าภาพ Thailand Biennale ซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยแต่จังหวัดมีความพร้อมมากนะครับ แล้วก็มีความตื่นตัว เนื่องจากว่าผลที่เกิดจากที่เรามีการมอบส่งตรงที่โคราช เราก็ได้รู้ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ตอนนี้ศิลปะไม่ใช่ในเรื่องของความรื่นเริงในจิตใจอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างรายได้เข้าสู่ชุมชน อันนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญ ก็ขออนุญาตเรียนย้ำอีกทีว่า งานศิลปะที่เชียงรายนี้นะครับ หนึ่ง มีความโดดเด่นแน่นอน สองนะครับ เรื่องขององค์ความรู้ สาม ในเรื่องของการสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชน เราก็มาช่วยกันขับเคลื่อนมิติทางด้านศิลปะร่วมสมัย เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์และสร้างชื่อเสียง ทั้งในระดับประเทศ และในระดับนานาชาติ
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ฟังแล้วก็รู้สึกปลื้มปริ่มและภูมิใจแทนประชาชนคนไทยที่สนใจศิลปะจริงๆนะคะ แต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาติดตามกันช่วงสุดท้ายค่ะ Guest Star Art Show Guest Star Art Show ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ พี่เขาเป็นแฟนรายการเพราะฉะนั้นพี่ต้องทำท่าให้ดูก่อนแล้วทำ Guest Star Art Show ค่ะแล้วเรากลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะคะ
เกตา อา ร์ตโชว์ครับ
ต้องบอก ว่านี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ประจำโคราชอ๋อพี่แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับฮะผมสนธยาอ่อนน่วมฮะหรือว่าในโคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็จะรู้จักกันในนามของพี่หน่องเชอรีฟนะครับครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่หน่องดูแลในส่วนของงาน Thailand Biennale ด้วย ต้องบอกในส่วนของโซนนี้ก่อนนะพี่แนะนำหน่อยค่ะ
ครับฮะเอ่อเอ่อในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อส่วนหนึ่งของงาน Thailand Biennale นะฮะซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่เราประสานกับเอ่อศิลปินทั้งสามจังหวัดก็คือกระบี่ซึ่งเป็นเจ้าภาพในครั้งที่แล้วนะฮะแล้วก็จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นจังหวัดเจ้าภาพในครั้งนี้นะรวมทั้งทางเอ่อศิลปินทั้งจังหวัดเชียงรายนะฮะก็ประสานเอ่อไปทางขัวศิลป์นะฮะโดยท่านอาจารย์เอ่อสุวิทย์นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
รวบรวมผลงานทั้งหมดเนี่ยทั้งสามจังหวัดเนี่ยข้างในเนี่ยจะมีเกือบสี่ร้อยผลงานนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเทอร์มินอลนะฮะในการจัดสถานที่ตรงนี้เนี่ยก็คือประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ตารางเมตรซึ่งถือว่าเป็นแกลเลอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเท่าที่เคยจัดและรวบรวมผลงานมาในขณะนี้ครับ
ค่ะ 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 ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวพี่พาโยชมนิดนึงได้ไหมคะ
นิดนึงไม่ได้ฮะ <laughs> เดี๋ยวให้ให้ชมเยอะๆเลยนะครับ
<laughs> ยาวเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่พาไปชมหน่อยได้ไหมคะอ่ะมาเลยค่ะคุณผู้ชมเข้ามาเลย
ได้ครับ ครับผมฮะ ภาพนี้ซึ่งยังไม่เคยปรากฏที่ไหนก็คือผมตั้งชื่อว่าเป็นภาพพบสุขซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่เราจะเห็นย่าโมกับย่าบุญเหลือซึ่งเป็นหลานรักเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ อยู่ร่วมกัน
นะเพราะปกติเราก็จะเห็นอนุสาวรีย์ย่าโมอยู่องค์เดียวอนุสาวรีย์ของย่าบุญเหลือก็จะอยู่แยกจากไปแต่นี่เป็นภาพแรกครับผมตั้งชื่อภาพนี้ว่าภาพพบสุข
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
โอ้อันนี้นี่ยกเต่า
เอ่อเต่าเนี่ยประทับใจมากก็คือเขาจะเอาเศษไม้ที่โดนน้ำทะเลกัดเซาะจนไม่มีมุมแล้วนะแล้วก็มาต่อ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 กัน
ค่ะ เพื่อให้เพื่อสะสะท้อนให้เห็นการอนุรักษ์ด้วยหรือเปล่าคะ
นะฮะ ใช่ใช่ต้องต้องเอ่อทนุถนอมเขาครับผม
ค่ะ ของกระบี่นี่กระบี่นี่จะมีมาอยู่ประมาณกี่ชิ้นคะเนี่ย
เอ่ออย่างที่ผมแจ้งไปเอ่อเมื่อสักครู่ก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้น
ร้อยยี่สิบชิ้นนะคะ
นะฮะที่ที่รวบรวมเข้ามา
ค่ะ
ฮะ
นี่โอ้ยประติมากรรมสวยจังเลยอ่ะพี่
ครับครับก็ยังคงเป็นโซนของกระบี่
ค่ะ
นะอย่างนี้เอ่อภาพวาดที่แสดงถึงวิถีชีวิตของเขาน้ำชาผ้าสิ้นอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างใหญ่
อันนี้นี่คือ อ่า ทอใช่ไหมคะ
ครับก็
นี่เขาใช้การทอใช่ไหมคะ
ฮะฮะทอด้วยเส้นใยทองเหลืองฮะ
ค่ะ
ฮะสีเขาจะแซ่บๆอย่างนี้
ใช่เห็นไหมสีเห็นสีแล้วแบบสะเขาเราสะเทือนซางเลยทันทีนะคะ
<laughs> รู้เลยว่ามาจากทางภาคใต้
ใช่ใช่แล้วดูชิ้นนั้นเนี่ยแบบโอ้โห
อ๋อใช่ใช่ใช่นะพอมาถึงโซนนี้เนี่ยแต่ตรงนี้ของกระบี่ก็จะสิ้นสุดตรงนี้พอถึงโซนนี้เนี่ยเราได้เอ่อบ่งบอกถึงความเป็นเชียงรายก็ด้วยการที่ว่าขออนุญาตท่านอาจารย์เฉลิมชัยว่าเราจะจำลองเอ่อป้ายของวัดร่องขุ่นมานะเป็นป้ายของเชียงราย
ค่ะ เชียง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านท่านก็อนุญาตฮะเพราะถ้าเกิดไปทำโดยพลการเดี๋ยวโดนด่าออกอากาศ
ค่ะ โอ้โห ไม่เมมเลยอ่ะเดี๋ยวบอกยิ่งถ้าระบุชื่อนี่ใช่เลยนะ
<laughs> ครับครับฮะ
แต่ก็จะเป็นโซนในส่วนของเชียงรายคนนี้พอเชียงรายปั๊บเราก็จะเห็นลวดลาย
ใช่ใช่
นะคะ งานของทางแบบให้เห็นกลิ่นไอของงานแบบไทยประเพณีไทยร่วมสมัย
ครับ ฮะ
นะคะ
แล้วก็จะเอ่อเอ่อ
พี่สุวิทย์
อ่าแน่นอนที่สุดฮะต้องต้อนรับด้วยเอ่อผลงานของท่านสุวิทย์ใจป้อมอ่าฮะ
<laughs> งานของพี่สุวิทย์ใจป้อมอ่ะฮะจงจิตนี่เขาก็แปลกเนาะ
อืม
เขาวาดรูปใครไม่ได้เขาวาดรูปตัวเองเนี่ยรู้สึกชวนชื่นชอบ
ครับผมฮะ
นะคะ เนี่ยก็จะเป็นจงจิตก็เป็นหนึ่งในในศิลปินเชียงรายที่ก็จะมีร่วมในเบเนเล่ใช่ไหมคะ
เชียงฮะ อ๋อฮะฮะฮะ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเชียงรายนี่ของอาจารย์ศรีวรรณ
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับและและและท่านไม่ไม่ยอมไม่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 ยอมให้ให้ให้มีใครขนส่งเองแกขับรถจากเชียงรายเอามาส่งให้เองมาให้เองฮะ
โอ้โห มาเองเลย นะคะ
มาให้เอง
อันนี้อาจารย์อาจจะอั้นกับโควิด
แน่นอน
ตัวโควิดนะคะ
เออ ฮะฮะ
นี่ก็เป็นประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
ครับครับ
ที่พอเห็นปั๊บก็เห็นอัตลักษณ์เลยงานของอาจาร่ย์
ใช ใช่ฮะ
นะคะแล้วพี่แล้วพี่มองไว้ว่าถ้าสมมติว่าหมดจากในไทยแลนด์เบเนเล่เนี่ยมีโปรเจกต์ต่อไหมคะพี่
เอ่อตอนนี้ในเบื้องต้นเอ่อได้รับได้รับการประสานได้รับการประสานจากทางเอ่อศูนย์ Terminal เนี่ยนะฮะตรงนี้เห็นว่าอยากให้ที่เนี่ยเป็นคล้ายๆศูนย์รวมของศิลปะมีการแลกเปลี่ยนมีการแสดงมีอะไรกันฮะฮะถ้าจบจากเปียนาเล่เนี่ยก็ก็จะเอ่อพูดคุยต่อ
ค่ะ อื ม ค่ะค่ะ งั้นก็แปลว่าศิลปะในโคราชนี่คือเราจุดติดแล้ว
ครับจุดติดแล้วครับเพราะเปียนาเล่เนี่ยฮะครับผมฮะ
อ่า ค่ะ
กับรายการ Guest Star ด้วย
เอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับผมติดตามอยู่นะโอ้โหวันนี้ปลื้มมาก
เออ
ได้เจอคุณโย
ดีใจทำไมมาชอบเลยแบบบางทีแบบเจอแฟนรายการเนี่ยบางคนเขาก็ไม่กล้ามาทักแต่เราก็รู้เขาก็ดูแต่ไม่กล้ามาแต่โยชอบให้ทัก
ครับ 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 ครับครับ
ทักเลยเราก็จะได้รู้ว่าเออเป็นไงบ้างรายการเราอ่ะคราวนี้เรามาถึงนี่เลยถึงตรงนี้อ่ะหน้าดูประตูเหมือนประตูโคราชค่ะอย่าลืมประตูซุ้มอ่าซุ้มชุมพลนะคะ
ซุ้มประตูชุมพลฮะเราก็จะจำลองซุ้มประตูชุมพลมาให้เห็นว่าตรงนี้คือโซนของจังหวัดเจ้าภาพก็คือจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเดินเข้าตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวโยจะได้มาอีกตรงนี้ก็ในส่วนของศิลปิน
ตรง ก็จะเป็นการต้อนรับด้วยท่านศิลปินแห่งชาติ
นะคะโคราช อาจารย์ทวีอ่านะคะ
น่าน่าน่าครับผมฮะ
งานของอาจารย์ทวีจะอยู่ด้านหลังนะคะ
ครับผมฮะ
โอ้แบบสวยงามมาก
ฮะ
พอถึงณตรงนี้เราก็จะเห็นแบบคือที่ผ่านมาแค่คุณผู้ชมสังเกตนะ อารมณ์ของงานของศิลปินแต่ละภาคไม่เหมือนจริงๆไม่เหมือนกันจริงๆ
อ๋อไม่เหมือนกันใช่ใช่ใช่
ที่บอกว่าภาคใต้เขาก็จะแบบดูแบบฟึดฟาดฟึดฟาดเลยอย่างเงี้ยพอที่บอกพอมาเชียงรายก็จะมีอารมณ์ละมุน
ฮะฮะ ละมุนใช่ใช่
อ่า อารมณ์ละมุนพอตอนนี้มาโคราชถ้าเราไม่นับอาจารย์ทวีเนี่ยนะเราก็จะเห็นแบบ
ใช่
ก็จะให้เห็นถึงวัฒนธรรมของของลวดลายต่างๆอะไรเงี้ย
ลวดลายอะไรเงี้ยฮะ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 
การใช้แบบดินเนี่ยค่ะ
อ๋ออืมใช่
อ่ะอธิบายอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ
ก็เขาจะเอ่อศิลปินเนี่ยจะใช้เอ่อดินในสถานที่ต่างๆซึ่งซึ่งจะหลีกเลี่ยงในการใช้สีนะครับเพราะว่าดินแต่ละพื้นที่ของของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะมีเอ่อคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะฮะก็คือสีกับความเหนียวก็คือมวลมวลของดินจะแตกต่างกันนะฮะซึ่งศิลปินเนี่ยรังสรรค์ด้วยการที่ว่าไปเก็บดินเก็บอะไรตรงเนี้ยมานะฮะแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นผลงานอย่างที่เห็น
ค่ะ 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 และมากกว่านั้นนะสำหรับโยโย่ชอบชิ้นนี้เพราะอะไรไหมคะ
ครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าปลาดุกมันหลบอยู่ตรงไหน
อืม
มันไม่ได้อยู่ในน้ำนะแต่มันอยู่ ใต้ในใต้ดินในโคลน
ใต้ดิน <laughs> ใต้ดินฮะฮะ
ในขณะที่แห้งแล้งเดี๋ยวดูแต่ในช่วงจังหวะที่แล้งใช่ไหมคะเวลาแล้งเนี่ยเขาก็จะไปหาปลาเนี่ยค่ะแต่มันอยู่ข้างใต้
ครับ ครับ ฮะ อืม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 
ใต้ดินและภาพนี้ศิลปินโชว์ให้ดูนะคะ
อ่าอ่า
โชว์ให้ดูว่าถึงแม้ว่าดูพื้นอันนี้คิดเองนะคะว่าดูพื้นนาที่มันจะดูแห้งแล้งขนาดไหนก็ตามทีแต่เขายังมีความสามารถ
ครับ ฮะ
ในการที่จะหา
อืม
อาหารต่างๆในน้ำในในในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวในโคลนก็มีปลาเหมือนกัน
มีข้าว มีปลา อืม
เนี่ยดูน่ารักมากเลย
ฮะ
นี่นะคะค่ะ
แล้วก็ทุกภาพเนี่ยเราก็จะสร้าง คิว อาร์ code ซึ่งเอ่อมันก็จะมีแคปชั่นของศิลปินนะฮะแล้วก็เนี่ยก็เราก็ชมมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถึงห้องนี้เนี่ยก็จะรวมแล้วอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ผลงานนะฮะ
ค่ะสุดท้ายเราอยากจะให้ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะค่ะ
ก็ยังจัดต่อไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนา
ค่ะ
นะฮะต่อจากนั้นเนี่ยในเรื่องของสถานที่ที่จัดงานศิลปะศิลปกรรมแห่งนี้เนี่ยยังไม่ไปไหนเพียงแต่ว่าจะปรับปรุงให้มันมีความย่อมลงมาหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นศูนย์ศิลปะแห่งเดียวในโคราชนะฮะที่จะเปิดโอเพ่น
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะให้คนเข้ามาชมกันได้นะฮะ
ขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้นะ
ครับครับเช่นกันครับ ครับ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัทคาเทอลิแอนส์ค่ะขอขอบคุณซีอาร์ทิสติกนะคะขอขอบคุณมันดาดีเฮริเทจขอขอบคุณมิสตาคลินิกขอขอบคุณสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยและก็ต้องขอขอบคุณทอมโนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราทุกคนคงต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ อืม ใช่ใช่ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ